ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ที่ดีแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์ไว้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างบียาร์เรอัลพบบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเวลา 02.00 น. บียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกโดยเจ้าบ้านบียาร์เรอัลฟอร์มของพวกเขาทำได้ค่อนข้างแย่ 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกผลงานของพวกเขาทำได้ดีเลยทีเดียว 10 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมเท่านั้น มองดูแล้วเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกเหนือชั้นกว่าเยอะเฮียช้างมามากฟันธงบาเยิร์นมิวนิกมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ